สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในเสาร์ของมือวันที่อ่ายี่สิบค่ะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของคุณตาทองสุขนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมา แนวทางของคุณตาทองสุขนะคะพี่น้องคะแนวทางของคุณตาทองสุขงวดที่ผ่านมานะคะเราให้คุณตาเราให้อ่าวิ่ง สองนะคะเขาวิ่งสองนะคะเขาจับคู่สองศูนย์ค่ะพี่น้องคะเขาจับคู่สองศูนย์นะคะพี่น้องคะ แล้วการในโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องในโค้งสุดท้ายคุณตากระโทรไปบอกตัวเน้นพร้อมนะคะว่าให้เน้นตัวนี้เด้อว่าสันพี่น้องเน้นเน้นศูนย์นะคะพี่น้องคะกับเขาตัวเน้นพอดีค่ะพี่น้องคะเอามานี่นะคะพี่น้องแอดภาพพี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องแต่ว่าก่อนที่สิมารับชมรับฟังแนวทางของคุณตานะคะกับมี เอฟ ซี นะคะผู้เพิ่นติดตามคุณตาตลอดนะคะ เอฟ ซี ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณตานะคะเพิ่นก็ได้โอนค่าอ่าปากกา ค่าดินสอใหม่คุณตาเนาะค่ะเนาะก็มีคุณบุญมานะคะเจ้าประจำนะคะที่ติดตามคุณตานะคะคุณบุญมาโอนมาให้คุณตา หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็มีคุณสุนทรนะคะโอนมาให้คุณตา หนึ่งพัน บาทพร้อมกับโอนค่าน้ำมันมาให้เบิ่งแล้วรวยมาหาคุณตาพร้อมนะคะพี่น้องคะเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นะคะแอดก็ได้มาติดตามให้แล้วพี่น้องแนวทางของคุณตาทองสุขในมื้อนี้นะคะคลิปนี้สิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสวัสดีค่ะคุณตา
ผ่านมาเลย เออ
ค่ะ อัน เอฟ ซี เพิ่นก็
ฮะ
นี่มันคือ เอฟ ซี โอนเงินมาให้คุณตา สองพัน เด้อคุณตา
สองพันแล้ว
สองพัน ค่ะ
โอ้ขอบใจหลายด้วย
นะ
ที่คาวิซ่าด้วยเนี่ย
ค่ะ
เขาย่านคิดจะตาย
ค่ะ
เอา รักไว้รักไว้แล้วสิบให้คิด
ค่ะ
แล้วหัน
ค่ะ
พระพุทธเจ้านี่เจ็ดสองศูนย์สองศูนย์ตกเปี้ย
อ๋อเหรอคะ
บุญลาง
ค่ะ
ไม่เอารัก เอาลักน้อยสิบให้คิดวันนั้นโอ้ยกันใจใช้ตัวมันออกศูนย์สองให้
โอ้ โอ้เอาลักน้อยลักสิบให้ผิดแต่ว่ามันเขาเฉยเนาะคุณตา
ให้ผิด ออกเสียเลย
เออ
บุญลันทับ วันนี้ไปว่าจะทั่วไปหา
<laughs> ค่ะ
ไม่คิดว่าบ้าเจ้าก็รักเลยมันแม่นนี่ดอกให้เพิ่นผสมออก
ค่ะ ค่ะ
ผสมถืออยู่แต่ว่าให้รักได้ผิด
ค่ะ
มันผสมรักเลขไม่ถือ
ค่ะ
วันนี้เปี้ย
งวดนี้เปียบ่คุณตา
เปี้ยวันนี้หกสิบหมดบ่พลาด
เอาจังสันแล้วคุณตา
เนาะ
ค่ะเอาจังสันเลยโอ้ยไข่ตัวน้อมึงหนึ่งหันเนาะคุณตาเนาะ
กั้นใจอยู่
<laughs> มาถึง
แต่ว่าหลักเลขบ่ผิดหรอกออกอยู่ในรางวัลที่หนึ่งเลยแม่นบ่
ค่ะคุณตา
หลักเลขบ่ผิดเลยหกสี่ศูนย์น่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เลขดับก็เฮ็ดให้ถูกแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าหลักหน่วยสิบเฮ็ดให้ผิด
เอ้าหลักร้อยคุณตากับเขาที่แม่นบ่หนึ่งหั่น
อืม
หลักร้อยเขานะคะคุณตา
อืม
ค่ะ
มานี่ก็เฮ็ดหลักหน่วยสิบให้คือก่อนล่ะ
อืม
มานี่โอ้ยกั้นใจบ่คิด พระดิโซบอกย่านเสียโง่เลย <laughs> มาจะได้ก็ต้องถือแล้วพอเฮ็ดหลักถือด้วยเนาะ
ค่ะ
มาเนี่ยมันคันมันเฮ็ด น้อยสิบให้ถือดิเยอะเลยออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม ค่ะคุณตา
ออกเจ็ดสองกับ ศูนย์สองทั้งล่างเลยนะทั้งบนทั้งล่าง
โอ้เหรอคะ
มันเจ็ดสองถ้ามันเจ็ด ว่าเลขดับจังซั่นก็นี่
ค่ะ
มันเพราะว่าให้หน่วยสิบผิดเนี่ยเลขเลขดับผิด
โอ้
ก็นี่เพื่อที่ช่วยบอก มา ก็เลยก็โสภาดตอนนั้นจะว่าหลักเลขให้เราถือดอกว่าเนาะ
เออค่ะคุณตา เออ
วันนี้หกสิบงวดบ่พลาด
ค่ะ
<laughs> ดีใจบ่
ดีใจแล้วค่ะคุณตา
อืม เพราะเฮ็ดหมู่บ้านนี่ได้
ค่ะ
เฮ้ยว่าจังดอก คักบ่
ค่ะ
มานี่ข้างคักก็ก็
ยังคักกว่าเก่าถือคุณตา
สูตรนี่ อืมเนาะสูตรนี้เขาว่า ห้อยปล่อยเจ้าเขาไปอยากไปน้ำร่องมาแล้วไปให้ไปเจ้างวดแล้ว
ค่ะ
จะว่าเอาทิศไปให้มัน
หกสิบงวดนู้คุณตา
หกสิบงวด
อืมเอาจังซั่นแหล้ว
รับประกันหกสิบงวด
ค่ะ
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ <laughs>
ยึกงวดนี้
ค่ะคุณตา
ดีใจไว้แล้วเด้อ
ค่ะคุณตา
เอาเลย คักบ่เป็นหรอก
ค่ะ
คนที่เรื่องน้อยเสียบ่เป็นหรอกซุ่มบอกเด็ก อันนี้เขาเก่งนี่เนาะ
ค่ะคุณตา
แต่เรายอดเยี่ยมเนาะ
ค่ะ
บ่ยานดอก สิบอกยอดปีน่ะ
ค่ะ
บอกว่าปีว่ามันจะเสียเลยมาเอาเลยว่าที่มันออก
ค่ะคุณตา
รับประกันว่าบ่บ่หมดเลขเขา บอกได้ทุกงวด
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ป่านนั้นนี่เก่งคือหยัง
ค่ะคุณตา
บ่มีสิคุยหรอกโม้ซื่อ
<laughs> ค่ะคุณตา
บ่เพียง
เอฟ ซี เพิ่นดีใจแต่ได้เห็นคุณตาโอ้ยคุณตายังแข็งแรงอยู่ว่าซั่น
บ่เพียงหรอก
ค่ะ
แข็งแรงอยู่ จะหลอกเลขกันเด้อว่าซั่น จะหลอกเด้อแต่ปล่อยตามธรรมดา ย่านจะหลอกมา
ค่ะ
ยังมีเลยยังไม่ได้น่ะ นี่หลอกกันอยู่เนี่ยน่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนทำงานน่ะมันต้องมี อันนี้เป็นเลขดับ
ค่ะ
ไม่มาด้วยกันเลขดับอยู่ตั้งหาก
ค่ะ
อันนี้ให้เลขดับได้เลขไม่มาด้วยกันไม่ให้ออกด้วยกันก็ได้เลข
ค่ะ
เลขไม่ให้มันออกด้วยกันเขาแยกเลขให้ ไม่ออกด้วยกันก็ให้เลขกันนะเลขกันไม่ออกด้วยกันก็เลข
ค่ะ
เลขลับ ก็ก็ถือเก่ามันจะไป แรงมาทางปีมันก็ต่ำทางนี้แรงมาทางนี้มันก็ต่ำทางนี้มันจะไปใส่เนาะ
ค่ะคุณตา
เพราะเฮ็ดเรียกกันให้เด้
ค่ะ มื้อนี้หกสิบงวดบ่ผิดเนาะค่ะคุณตา
อืมหกสิบหมวดมาเนี่ย
ค่ะ
หังคักกงหัน
<laughs> ค่ะคุณตา
ดวงดีก็เบิ่งในนี้ มันเป็นรางวัลที่หนึ่งนี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดให้รางวัลที่หนึ่งโดยเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใดดวงดีไปซื้อลอตเตอรี่รถ ว่างันไปเบิ่งเลขหน้าเลขหลังก็ออกของห้องคือกัน
อืม
ออกอยู่นี่เลยออกที่เขียนให้ว่างัน
ค่ะ
เลขหน้าเลขหลังก็ถือคือกัน เลขหน้าเลขหลังนี่มันเป็นเลขสามตัวแต่ว่าไปเบิ่งตัวประกบมันจะออกด้วยเลขเขาเลยบอกบอกเพิ่นรถ
ค่ะคุณตา
ออกทั้งเลขหน้าเลขหลังเนี่ย
อืม
ออกเลขเข้า
ค่ะ
ส่วนมากเลขหน้าหลังมันจะออกเป็นเลขคู่หลาย เลขหน้าเลขหลังไม่ใช่เป็นเลขเลขคู่ เป็นเลขเป็นเลขคู่เป็นเลขกัน
ค่ะ
คือเชียงไว้มันจะออกสอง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 สี่สี่หกห้าที่น้ำจะออกไปจริง
อ๋อ ค่ะคุณตา
มันจะออกเป็นเลขคู่
ค่ะ
อ่ะกบไป กบเลขให้
ค่ะ
ที่ตามจุดเด้อ
จ้าคุณตา
บ่ไม่พร้อม
ค่ะค่ะ
นะ ปฏิว่าหยังเป็นจุดน้อยๆที่ว่าแต่ว่าบ่วงให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันดีนะ
ค่ะ
บ่ให้หลายดอกจุดไว้
ค่ะ อันจุดน้อยๆติคุณตา
จุดน้อยจุดไว้น้องหัวมัน
<laughs> สิว่าเป็นหยังติคุณตา
อืม มันชั่วโมงยังเอาหลายๆช่วยหลายชั่วโมง
จ้าคุณตา ค่ะ
น้อยๆตัวบ่หลายดอก
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขหลักเด้อ
จ้า
เขียนไว้ เลขหลัก ด้านที่นี่เรียกกัน
จ้าคุณตา
ว่าหลายตัวดอก
ค่ะ
อืม อืม คือยังมักสองสองหลงเขียนให้น่ะ
ค่ะ
มันออกสองอยู่ดี
ค่ะ
แบบนี้ วันที่ไหนก็
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะคุณตา
พอพอ
ค่ะ
หกเก้าเนาะ
ค่ะคุณตา
ชื่อตามจุดชื่อเก้าล่ะ
จ้า
อ๋อหลักหน่วยหลักสิบให้ แล้วหน่วยหลักสิบก็แล้วตัว
ค่ะ
หลักหน่วยอยู่บ่ห
เอาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนำคุณตาเด็กเด่นนำค่ะคุณตาค่ะ
อันนี้ ร้อย อันนี้ หลักหน่วยหลักสิบ หลักหลักสิบ หลักร้อย อันนี้หลักหน่วย หลักหน่วยหน่อยหน่อยมันบอกเมื่อหลายตัว หน่วย
โอ้หลักหน่วยสามตัวเดียวคุณตา
อืม นี่หน่วย เห็นบ่ ถือเปี้ย ชื่อใช่กันหน่วยสิบชื่อร้อย
ค่ะ ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ลงลงไปห่วยแล้วคะ
อืม
โอ้ลงไปหน้าค่ะ
ได้ไม่เสียหนึ่งเก้าเนี่ย เนี่ยหนึ่งเก้าเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งหกยังไม่เสียหนึ่งหกเห็นไหมเนี่ย
เออค่ะคุณตา
หนึ่งสามไม่เสียหนึ่งสามเห็นบ่
ค่ะคุณตา
เออ ห้าเก้านี่มันเก้าแปดเก้านี่ไม่เสียเนี่ย เห็นบ่นี่แปดเก้าเห็นบ่นี่
จ้า ค่ะ
แปดหกไม่เสีย แปดหกเห็นบ่นี่
ค่ะ
แปดสามไม่เสียแปดสามเห็นบ่
ค่ะคุณตา
เข้าใจบ่
เข้าใจค่ะคุณตา
เออมันห้าเก้านี่ไม่ใส่ ห้าเก้าเห็นบ่นี่
ค่ะ
ห้าหกไม่ใส่ห้าหกเห็นบ่นี่
ค่ะ
เรียกหลักหน่วยหลักสิบมีหกหกที่ทั้งบนทั้งล่างเลยหกทั้งหลักหน่วยหลักสิบเลย
ค่ะ โอ้หกมาแรงติคุณตามื้อนี้
เออหกมีทั้งหน่วยหลักมีทั้งหลักหน่วยหลักสิบ
เออ
ความมันที่ใช้มีหก
หกหกหกเนาะคุณตาเนาะ
มันเห็นบ่ เออ หกเก้าไม่ใส่ หกเก้า ดูดู หนึ่ง แปด ห้าห้าหก หนึ่งแปดห้าหกเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ค่ะหลักสิบ
เพราะมันที่หกหลายเข้าใจบ่
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดตามนั่นมันล่ะ
ค่ะ
เลขดับก็มีเลยเด้
ค่ะ
เลขดับ เลขดับเด้อ
จ้าคุณตา ศูนย์สองสี่เจ็ด
อืมเลขดับอันนี้
ค่ะคุณตา
เลขดับนี่ ว่าปรากฏมีในนี่เลย
อืม ค่ะคุณตา
เห็นบ่
ค่ะ
ว่าปรากฏมีในนี่
ค่ะ
อันนี้เราว่าดับแล้ว
ค่ะ อันตัวอันอันนี้อีหยังนี่คุณตาตัวนี้
ไหน
แปดบ่คะนี่ หรือสี่คะคุณตา
สี่
สี่โอ
ว่ามันตัวรีบเนาะ
<laughs> นึกว่าอีหยังคุณตา
ได้จำนี่เนาะ
ได้ค่ะคุณตาค่ะได้ค่ะ
เออสงสัยถามเลย
จ้าคุณตา
นี่เท่านี้
ค่ะ
เลขดับ ดับมาขันเลขดับมานี่สิเป็น ขันเจ็ดมานี่เป็นเป็นเลขดังห้อง เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสามเนี่ย
ค่ะ
ขันมันมา
ค่ะ
สงสัยได้เจ็ดน่ะตัวอื่นไม่สงสัยหรอก
โอ้สงสัยเจ็ดติคุณตา
อืมอืม สี่สี่เลขดับอยู่นี่ก็มีเด้นี่เด้ก็มอน้องเขาเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์กับสี่เนี่ย
ค่ะ
เพิ่นเสียบเพิ่นเขาตัวเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะคุณตา
ศูนย์กับสี่เพิ่นมีหมองอยู่เพิ่นมาหมุนเขาอยู่ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะคุณตา
ก็สร้างมันเนาะ
ค่ะ
อ่า เอาเจ็ดได้ล่ะ อ้าวเจ็ดมันมาอยู่นี่บ่เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ค่ะคุณตา ค่ะ
สองนี่บ่เนี่ย อ้าวสองมันอยู่เขานี้เนี่ย
ค่ะ
ปัญหาอะไรอยู่เขาตัวซุ่มเนี่ย
ค่ะ
บ่ทิ่มมันแน่เห็นบ่
ค่ะ ค่ะคุณตา
น่ะนั่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บ่ผิดดอก แล้วบ่เป็นจะออกมันออกนี่แต่เงืดเนาะ
ค่ะคุณตาเด่นตัวใดคะคุณตา
เนี่ย นี่แล้วเดือนนี้แล้ว เป็นหก หกสามแปดหกสามนี่แล้ว
เป็นหกสามคุณตาเขียนให้ได้เป็นหยังคะคุณตา
นี่เด้ ก็เดือนนี้นี่แหละ
โอ้
แปดหกสาม
มาแม่คุณตาเขียนวิ่งให้นะคะ
นี่
ค่ะเอา วิ่ง แปดหกสามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เด่น วิ่งได้
ค่ะ
วิ่งหกเด้อ
วิ่งหกติคุณตา
วิ่งหกวิ่งแปด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อันนี้เด่นเนาะ
จ้า
ไปที่สุดรถ
ค่ะ
อ่าอ่า ไปก่อน
งวดที่ผ่านมาคุณตาบอกวิ่งหกสี่สองกับมาแล้วก็อันโค้งสุดท้ายคุณตาบอกศูนย์โอมา
งวดนี้เอองวดนี้แปดหกสาม
ค่ะ
โชคดี
เพิ่น <laughs> โชคดีครับ
ลักเขียนไว้ก่อนข้างหลัง หาจำนายเด้อ
จ้าคุณตา
ได้ ประมาณห้าหมื่นคนยังดี
ค่ะ
ซุปมาเสียงห้อง
จ้าคุณตา
บอกกันว่างวดนี้
คุณตามักตัวใดงวดนี้มักพิเศษตัวใดคะคุณตา
ที่มองไว้ล่ะ
ที่ว่องไวเนาะค่ะคุณตา
อืมนั่นล่ะ
เอองวดนี้บ่หลายคู่
อืมบ่หลายตัว
หกหกก็มีที่คุณตาจับให้หกหกก็มีดีค่ะเนาะเดี๋ยวมันมาเบิ่นเนาะคุณตาเนาะ
คักบ่
<laughs> ค่ะค่ะคุณตา ค่ะ
มันหลงเขียนไป มีที่หกเลยเขียนหกลงไป
แต่ว่าเอาอยู่แม่นบ่คะคุณตาหกหกเอาเอาบ่
ฮะฮะ ใช่เอา
หกหกนี่เอาบ่เอาเนาะค่ะค่ะคุณตา
ห้าหกเนี่ยมีแน่นอนว่าท่านได้ดีหรอกห้าหก
อ๋อค่ะคุณตา
ห้ากับหกนี่ยังนั่งอยู่เลยเลย
ค่ะคุณตา
ไม่ใช่ก็ห้าร้อยหามา
ค่ะ
หาสิร้อยมาน้องหกก็ได้
ค่ะ
อยู่จังซี่เรียกมันบ่หนีนะ
ค่ะ
อืม เรียกบ่หนี
อืม
อยู่จังซี่
หาหกก็ยังอยู่อยู่ติค่ะคุณตา
อืม บ่เพียง
เจ็ดเจ็ดอยู่บ่งวดนี้เนาะคุณตา
เจ็ดว่านี่คันเลขดับเจ็ดสิมา เจ็ดมาก็เป็นคู่ก็หาก็หกก็เป็นหกก็แปดเท่านั้นแหละคันมันมาเท่านั้นล่ะเลขก็ดังเฮา
ค่ะ ค่ะ
เลขดังเฮามีแปดมีหกมีสาม
ค่ะ
พื้นที่สองเจ็ดบ่เห็นปรากฏอยู่นั่นแม่นบ่
ค่ะ
บ่เขียนให้เลยแม่นบ่
แม่นค่ะคุณตา
ทิ่มเลย แต่ว่ามันหาเลยเห็นเขาหั่น
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนสั่นสูตรไปสั่นได้เฮ็ดตามสูตรเด้
ค่ะ
เฮ็ดตามสูตรมาบ่ได้เขียนลงไปซื่อเด้เฮ็ดตามของมา
ค่ะ
ตามธรรมเนียมของมาแบบนั้นเพราะว่าสูตรนี้เป็นจังซี่เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่ามันได้หกสิบงวดบ่มีพลาด
ค่ะ
เนี่ยเขียนไว้หลักเด้หกสิบงวดแล้วนะ
จ้าคุณตา
บ่พลาด
ค่ะ
มันจะพลาดอยู่เนี่ยมันพลาดนะมันตามเลข ไม่มาด้วยกันเฮา
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะคุณตา
คันมันพลาดอ่ะมันมาไม่มาด้วยกันนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นที่เป็นเลขล่างเขา
ค่ะ
โอ้ซึ่งจุดไว้บนล่าง
ค่ะ
จุดจุดน้อยๆเห็นบ่ตัวจุดนี่
จุดนี้หน่อยนี่
ฮะ
จุดนี้หน่อยนี่
ตัวเป็นล่างก็เขียนไว้รอเนี่ย
ค่ะคุณตาค่ะ
เห็นบ่เป็นบนเขียนไว้
จ้ะ
เรื่องบอกเชื่อเสียละ
อันนี้ได้คุณตาเขียนให้นู่นล่ะ
จุดไปอยู่ข้างบนเรื่องบอกว่ามันเป็นบนหรือล่างซึ่งจุดไว้
โอ้โอ้มีแยกบนแยกล่างให้น้ำตีคุณตา
เขียนบนในล่างให้พร้อม
ป้าโถเอางวดนี้คือพิเศษแท้คุณตา
ฮะ
งวดนี้เขียนบนเขียนล่างให้น้ำตีคะ
อืมยอดเนาะ
สุดยอด
ห้าเก้าตัวบอเด้อ
ค่ะ
เป็นบน เมื่อน่ะ แปดเก้า ห้าเก้า แปดเก้า แปดเก้าแปดสาม แปดเก้านี่ เป็นลาง ยี่ แปดสามเป็นลางหายมา
โอ้เอาคุณตา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเปล่าน้ำเด้อล่ะตั้งเฮ็ดให้ซื้อ
เออค่ะ
เฮ็ดเพื่อมันว่า ท่า ท่าท่าย
ค่ะใช่แต่ว่าก็ให้เป็นบนเป็นล่างแล้วเนาะคุณตา
อืมนี่เป็นบนให้มัน
ค่ะ
ให้มันมา
ค่ะ
แปดเก้านี่เป็นล่างใช่ไหมแปดสามก็เป็นล่าง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เฮ็ดคักปานนั้นเนาะ
<laughs> ค่ะคุณตา จ้า
<laughs> คือโพดแต่ว่าไม่ผู้จักแค่ว่า
ค่ะ
ผู้จักตัวคนเก่งไหม
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะคุณตา ขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอของคุณตาเอาไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องค่ะแอดไดล็อก มาใส่อีกแผ่นหนึ่งนะคะพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นชัดเจน ยิ่งขึ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อแผ่นที่แอดได้คัดลอกจากของคุณตานะคะ เนี่ยพี่น้อง มื้อนี้งวดนี้คุณตาเราเด่นแปด เด่นหกเด่นสามนะคะพี่น้องคะดับศูนย์ สอง สี่ เจ็ดนะคะพี่น้องคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะคุณตาเราจับคู่หนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งสามแปดเก้าแปดหกแปดสามห้าเก้าห้าหกห้าสามหกเก้าหกสามหกหกค่ะมื้อนี้คุณตาเราเน้นหนึ่งเก้าหนึ่งหกแปดสามห้าสามหกเก้าหกสามกับหกหกนะคะพี่น้องคะแนวทางของคุณตางวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะ แนวทางของคุณตาแล้วกับเขานะคะ สองศูนย์ศูนย์สองนะคะพี่น้องคะเขาเขาวิ่งสองนะคะพี่น้องคะเขาวิ่งสองนะคะเขาอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ นะคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องแนวทางจากคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดกสิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้